ผมนักเรียนนายร้อยปัตติมงคล ปานสงชั้นปีที่สามตอนวทหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ สวัสดีกำลังพลทุกนายวันนี้เป็นอีกครั้งที่เราจะได้มาปฏิบัติภารกิจในการตั้งรับข้าศึก โดยหมวดปืนเล็กที่สองของเราเนี่ยจะได้รับภารกิจในการเข้าตั้งรับจากกองร้อยโดย ผมจะมาอ่านคำสั่ง ยุทธการให้ทุกคนได้ฟังได้เข้าใจแผนได้เข้าใจถึงแผนของพวกเรา เริ่มต้นที่หนึ่งคือสถานการณ์ กำลังฝ่ายข้าศึกข้าศึกแบ่งเป็นส่วนแบ่งเป็นกำลังส่วนหนึ่งของปัญญาวที่หนึ่งสองสาม มีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อยเคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือ มุ่งสู่บ้านบึงไม้ บ้านโคกกระชายและบ้านชะอมเพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลังได้หนึ่งหมวดภายในสี่ชั่วโมง จากบ้านห้วยสงครามพิกัดคิวบิกโรมิโอสองห้าแปดแปด จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป ในส่วนของกำลังฝ่ายเรา โอยฟุตบอลที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้า บริเวณบ้านเขาปอพิกัดคิวบิกโรมิโอ สามศูนย์ ศูนย์เก้าสามศูนย์ ถึงคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต โดยรับมอบฉากการยิงจากคอแปดสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งฉาก หมวดปืนเล็กที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักตั้งรับทางทิศตะวันตกใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้า ตั้งแต่พิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์สามเก้าสามสาม
พันห้า
ถึงคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งสาม เก้าสามสาม บริเวณตรงนี้ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต
เหลือตั้งเยอะ
หมวดปืนเล็กที่สามเป็นหมวดหนุนตั้งรับใน
ทำไมวะปกติมึงไม่เต็มเหรอปกติกูขึ้นตลอดเลยเออ
ยี่สิบหกสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เสือควายหกห้า บริเวณบ้านเขาปอตั้งแต่พิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์แปด
ซื้อไอ้เหี้ย อ๋อ มาให้เฉย
เก้าศูนย์เจ็ด ถึงคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งหก
มึงดูของกู
เก้าสามเจ็ด
ทำไมวะ
เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง
นี่กูซื้อ
หมู่ช่างโจมตีที่หนึ่งอยู่ในการควบคุมของกองร้อย
ซื้อเป็นยาเดียว เออแม่งจ่ายทุกเดือนสามสิบห้าบาทเหี้ยกูเซ็งจัดเลย
หมู่ปืนโจม ตีที่สามขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่สามอยู่ในความควบคุมของกองร้อย หมวดคอหกสิบ ช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุน หน่วยแยกและหน่วยสมทบจะจัดตาม จัดเฉพาะกิจ ต่อมาเป็นภารกิจของหมวดปืนเล็กที่สองของเรา จะเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกซ้ายตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้า บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์สาม เก้าสามเจ็ด ถึงคิวบิกโรมิโอสามศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ด เก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต ในต่อมาจะเป็นหัวข้อที่สามคือการปฏิบัติ ในการปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ของผบ.ร้อย ต้องการยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึกโดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบประกอบกับการใช้ ระบบฉากขัดขวางรวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกให้มากที่สุด เจตนารมณ์ของผู้บังคับหมวดเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกและทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกมากที่สุดซึ่งนี่เป็นเจตนารมณ์ของผมนะครับ ต่อมาเป็นกลยุทธ์ หมวดปืนเล็กที่สองของเราจะทำการตั้งรับโดยวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กใกล้เคียงกัน ให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลาง หมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางขวา และหมู่ปืนเล็กที่สามอยู่ทางซ้าย หมู่ปืนกลสนับสนุนหมู่ปืนเล็ก โดยให้เข้าที่ตั้งยิงทางปีกในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สองนะครับ และอีกครั้ง ในส่วนของพอหกสิบนะครับ พอหกสิบของเราเนี่ย จะขึ้นอยู่กับตัวผมผมจะให้อยู่กับบก.หมวดในการรับผิดชอบ เมื่อพบยานพาหนะของข้าศึก ต่อมาเป็นการยิงนะครับ ลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง สามตามลำดับ พอแปดเอ็ดช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่หลักจำนวนหนึ่งฉากนะครับ ต่อมาเป็นภารกิจของหน่วยรองหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งจะเป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้าตั้งแต่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์สาม แปดสามสามถึงคิวบิกโรมิโอ สามหนึ่งสาม แปดสามสาม ผิดจุดขออนุญาตแก้ไขครับ ในส่วนของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งจะเป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลาง บริเวณนี้ ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้าตั้งแต่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอ สามศูนย์ศูนย์ เก้าสามเจ็ดถึงคิวบิกโรมิโอสามศูนย์เจ็ด เก้าสามเจ็ด ต่อมาเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต ต่อมาเป็นหมู่ปืนเล็กที่สอง เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านขวาบริเวณนี้ ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้าตั้งแต่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์ศูนย์ เก้าสามเจ็ด ถึงคิวบิกโรมิโอสามศูนย์เจ็ด เก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตต่อมาเป็นหมู่ปืนเล็กที่สาม จะเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางซ้ายตรงนี้ ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้าพิกัดคิวบิกโรมิโอสามศูนย์ศูนย์ เก้าสามเจ็ดถึงคิวบิกโรมิโอสามศูนย์เจ็ด เก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตครับ ต่อมาหมู่ปืนกลหมู่ปืนกลเป็นความพยายามสนับสนุนตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้า ให้ตั้งยิงทางปีกขวาบริเวณนี้ ในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สองพจตอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของหมวด ต่อมาคำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เสือควายหกห้า รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่ ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่นหมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละหนึ่งนาย บริเวณตรงนี้นะครับ นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงมอบเขตการยิงถากถางพื้นที่ยิงตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่เกิดขึ้น รางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล จะทำแผนการยิงของหมู่และแผนจุดระยะของทหาร ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยระมัดระวังการใช้เสียงและแสง หัวข้อที่สี่การช่วยรบ ขบวนสัมภาระรบของกองพันจะตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องพิกัดคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ ประมาณตรงนี้ ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งสี่เก้าสามเจ็ด บริเวณตรงนี้ครับ ขบวนสัมภาระพักของกองร้อยตั้งอยู่ในความควบคุมของกองพันบริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอ สามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ ยุทโธปกรณ์และบริการส่วนสำหรับของสปหนึ่ง ผมให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียง และสะสมเสบียงคอตามพิกัดไว้ที่กองร้อยหนึ่งวัน ในส่วนของสปห้าอัตรากระสุนที่เราจะใช้นะครับ กระสุนปืนเล็กและปืนกลตามอัตรากระสุนมูลฐาน คอแปดสิบมิลลิเมตรเจ็ดสิบนัดต่อกระบอกต่อวันคอหกสิบมิลลิเมตรหกสิบนัดต่อกระบอกต่อวัน ส่วนการส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลัก ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่บริเวณ กระบวนสัมภาระรบของกองพัน ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่กระบวนสัมภาระรบของกองร้อย ที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัดคิวบิกโรมิโอสี่หนึ่งหก แปดสามเจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นการกำลังพล ทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยนะครับ ก่อนศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ทุกวัน กิจการพลเรือน ห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาด ในส่วนหัวข้อที่ห้า การบังคับบัญชาและการสื่อสาร สำหรับการบังคับบัญชาตกร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ดบริเวณนี้ ทกหมวดตกหมวดอยู่บริเวณพิกัดคิวบิกโรมิโอสี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด กรณีที่ผมไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ผมจะให้รองผู้บังคับหมวดและผู้บังคับหมู่ปืนกล ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ ส่วนในการสื่อสารนปสปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับ สัญญาณยิงจากป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนจะใช้พลุสีแดงสองช่อจุดยิงตามคำสั่ง ในส่วนของนามเรียกขานนะครับตัวผมผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่สองจะใช้ทองแท้สอง รองผู้บังคับหมวดใช้ ทองดาว ผู้บังคับหมู่ปืนกล ใช้ทองปลอม ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง ใช้ทองไม่จริง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ทองไม่ปลอม ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ทองมณี ในส่วนของคำสัญญาณบอกฝ่ายนะครับ สัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยคลิปสีฟ้า เสียงสัญญาณ ต่อไป ถามเดินไกลตอบเสาไฟ ทัศนสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง ตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มีครับ
ถ้าหากไม่มีนายใดสงสัย ขณะนี้เวลา ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สามสิบ สามศูนย์เหนือควายหกห้าจบคำชี้แจงขอให้ทุกคนโชคดีเชิญ